คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำสูตร 10 ล่างนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวเดินยาวนะครับ ทั้งหมดนั้น 24 งวดนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับสถิตินะครับ 24 งวดนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณใช้หลักแสนนะครับ 5 ครั้ง บวกหลักพัน 1 ครั้ง บวกหลักหน่วยล่าง 3 ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่ 1 1 ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่ 2 1 ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่ 3 2 ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่ 1 5 ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่ 4 1 ครั้ง แล้วก็บวก 2 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มานะครับ บวก 6 แล้วก็บวก 1 นะครับ เช่น ได้ 5 บวก 6 ก็ได้ 1 บวก 1 ก็ได้ 2 นะครับ ต่อมา 2 ตารางที่ออกก็คือ 5 4 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 5 นะครับ งวดต่อมาได้ 2 3 ออก 3 2 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 3 ก็เข้าที่เลข 3 ก็ท่านผู้ชมสามารถไปคำนวณดูเอาเองได้นะครับ ส่วนวิธีการคำนวณจะทำให้ดู ก็ท้ายคลิปนะครับ จะทำให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้จะพูดเอาเฉพาะผลการคำนวณนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดจะเอาไปคำนวณดูเองก็ได้นะครับ เพราะว่าได้ขีดปากกาสีแดงไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับ ก็ลองไปบวกตามที่ได้ขีดปากกาสีแดงไว้นะครับ ถ้าใครอยากจะทำดูนะครับว่าผลออกมามันตรงตามที่ ได้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันวันนี้หรือเปล่านะครับ มาดูงวดต่อมานะครับได้623ออก36นะครับ หลัก10ก็คือ3ก็เข้าที่เลข3งวดต่อมาได้845นะครับ ออก85นะครับ หลัก10ก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมานะครับได้401ออก06นะครับหลัก10ก็คือ0ก็เข้าที่เลข0งวดต่อมานะครับ ได้289ออก87นะครับหลัก10ก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมาได้289ออก20นะครับหลัก10ก็คือ2งวดต่อมาได้067ออก06นะครับ หลัก10ก็คือ0งวดต่อมาได้390นะครับออก91หลัก10ก็คือ9ก็เข้าที่เลข9ต่อมานะครับ ได้623นะครับออก26นะครับ หลัก10ก็คือ2งวดต่อมาได้956ออก50นะครับ หลัก10ก็คือ5งวดต่อมา ได้623ออก63นะครับหลัก10ก็คือ6ก็เข้าที่เลข6นี้ดูงวดต่อมานะครับ ดูงวดต่อมา ได้623นะครับออก31นะครับหลัก10ก็คือ3ก็เข้าที่เลข3งวดต่อมา งวดต่อมาได้845ออก58นะครับหลัก10ก็คือ5งวดต่อมา ได้178ออก77นะครับหลัก10ก็คือ7งวดต่อมาได้956ออก61นะครับหลัก10ก็คือ6ก็เข้าที่เลข6 งวดต่อมานะครับ845นะครับผลการคำนวณได้นะครับออก87นะครับหลัก10ก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมาได้390ออก37นะครับหลัก10ก็คือ3ก็เข้าที่เลข3งวดต่อมาได้289ออก22นะครับหลัก10ก็คือ2ก็เข้าที่เลข2งวดต่อมาได้845ออก52นะครับหลัก10ก็คือ5ก็เข้าที่เลข5งวดต่อมาได้178นะครับออก16นะครับหลักหน่วยหลัก10ก็คือ1ก็เข้าที่เลข1งวดต่อมาได้390นะครับออก02นะครับหลัก10ก็คือ0งวดต่อมาได้734ออก48นะครับหลัก10ก็คือ4ก็เข้าที่เลข4นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะครับยังไม่ได้คำนวณทีนี้เราก็มาคำนวณกันนะครับ1 5ได้5นะครับ4 1ได้4 1 8 3 24 9 1ได้9 1 1ได้1 4 2เป็น8 0 1ได้0 4แล้วก็1 1ได้1นะครับ5บวก4เป็น9 9บวก4เป็น13 13บวก9เป็น22 22บวก1เป็น23 23บวก8ก็เป็น31 31บวก1ก็เป็น32 32บวก2ก็เป็น34นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4นะครับ4บวก6ก็ได้0 0บวก1ก็ได้1นะครับ เป็นงวดประจำวันที่16เดือนกุมภาพันธ์นะครับ2569หลัก10ล่าง3ตัวมา1ตัวผลการคำนวณงวดนี้ที่ได้ก็คือ401นะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ว่า มีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนนะครับแต่สถิตินั้นเดินยาวนะครับ24งวดโอกาสมาก็มีสูงนะครับเพราะสถิตินั้นเดินยาวเลยทีเดียวนะครับ ก็แคปเอาไว้นะครับแล้วก็นำไปพิจารณาดูนะครับ นะครับแคปเอาไว้ แล้วก็ลองไปทำดูแล้วก็นำไปพิจารณาดูนะครับ สูตรนี้เดินยาวนะครับ24งวด เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ